Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก๊อฟจะทำคลิป random ให้เพื่อนๆกันนะคะ เรามาอัปเดตอาการความคิดความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้อาการความคิดความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้างนะ มาดูกันนะคะ ก็ขอดูพลังงานคุณกับเขาก่อนละกันนะคะว่าคนที่เข้ามาดูส่วนใหญ่พลังงานเป็นแบบไหนกันบ้างนะ หายไปหลายวันนะคะ <laughs> ลูกดวงคิดถึงกันหลายคนเลยนะคะทักเข้าไปนะ พอดีก็ไปตะเวนทำบุญไปเที่ยวไปอะไรบ้างพักผ่อนบ้างนะคะ ก็เว้นไปนะคะ วันสองวันแต่ก็จะกลับมาพยายามทำให้นะ ส่วนลูกดวงบางท่านนะคะ ตอนนี้ก็ปิดรับดูดวงส่วนตัวนะ ไม่ต้องโอนเงินเข้าไปก่อนนะคะ เพราะว่าก๊อฟยังไม่มีกำหนดที่จะเปิด เป็นช่วงเวลาที่ก๊อฟอยากพักผ่อน อยากฮีลใจ อยากดูแลตัวเอง อยากดูแลครอบครัว อยากพักเบรกนะคะ ยังไม่ต้องจองกันเข้าไปนะคะ เพราะว่าบางท่านโอนเงินเข้าไปแล้วอะเราก็ต้องโอนคืนหลายคนเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอช่วงนี้ก็มาดูติดตามกันใน YouTube ใน TikTok ก่อนละกันเนาะแล้วก็ใน Facebook อ่ะมาดูกันต่อนะคะว่า คุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไงกันอยู่โอ้ควีนถือดาบมากันเลยนะคะ ไพ่เจ็ดไม้เจ็ดไม้เท้า ไพ่ The Star ไพ่เก้าเหรียญหกเหรียญนะคะ 10ถ้วยนะ เดท เก้าไม้เท้า แปดถ้วย งอนกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ว่างเปล่าเชียนะคะ 5เหรียญค่ะ ไพ่ใต้สำรับเป็น10ไม้เท้า โอ้โห คิดถึงกันมากนะคะ คิดถึงกันมากคู่นี้ ในจิตใต้สำนึกความรู้สึกนึกคิด เหมือนกับคุณและเขาน่าจะกำลังมีประเด็นกันอยู่นะ พลังงานคือเป็นคนที่มีประเด็นความสัมพันธ์ มีปัญหากันอยู่บางคนก็จบกันไปแล้วนะคะ บางคนเลิกกันไปแล้ว แต่บางคนก็มีการกลับมาแล้วเช่นกันนะคะ คือความสัมพันธ์คุณกับเขาในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งตอนนี้ก็ตามนะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะคะ มีความรู้สึกว่ามันมีความว่างเปล่า มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่ทิ้งอีกคนหนึ่งไปนะคะ ให้อยู่ท่ามกลางความเหน็บหนาว ความอ้างว้าง ความเดียวดายอยู่ตามลำพังอะนะคะ บางคู่บางคนคุณกับเขาเป็นครอบเป็นครัวที่สมบูรณ์แบบกันรักกันมาเนิ่นนานนะคะ มีลูกมีเต้าแต่งงานแต่งการอยู่กินกันฉันสามีภรรยาบ้างก็มีนะ แต่วันดีคืนดีอยู่ดีๆกลายเป็นคุณทั้งคู่มีปัญหากัน นะคะ กลับมาอยู่แบบ กับตัวเอง กลับมาอยู่แบบ กึ่งโสด กึ่งมีคนรัก กึ่งมีแฟนอะไรประมาณนี้ในบางคนนะคะ แต่ช่วงเวลาเนี้ย เหมือนกับ ถ้าคุณหรือเขาใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตามแต่ที่เป็นฝ่ายหันหลังไปจากกัน ยังมีความละล้าละลังยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะกลับมาดีไหมจะไปดีจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้เห็นไหมคะ8ถ้วย คือการที่อยากจะหันหลังไปจากตรงนี้แต่ก็ยังตัดใจไม่ได้คือไพ่เดทใบเนี้ย เป็นไพ่ของการเหมือนจะจบแต่ใจไม่ยอมจบด้วยอะค่ะ สถานะอาจจะพยายามจบกันพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะแต่ความรู้สึกทำยังไงทำยังไงมันก็ไม่ยอมจบอย่างเงี้ยยังคงมีความรักมีความผูกพัน ในบางคู่บางคนเนี่ยคิดถึงกันมากนะคิดถึงกันแบบ ช่วงเวลาเก่าๆวันเวลาที่เคยมีความสุขร่วมกันแต่ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เวลาเนี้ยอาจจะอยู่ในช่วงของการหาทางออกในความสัมพันธ์เห็นไหมคะ9เหรียญบางคนกลับไปอยู่ในพื้นที่ตัวเองกันทั้งคุณและเขานะคะต่างคนต่างลองใช้วิถีชีวิตที่อยู่คนเดียวซิเป็นยังไงอยู่ได้ไหมนะคะอยู่กันแล้วลองห่างกันสักพักแล้วจะคิดถึงกันไหมอะไรประมาณนี้ในวันที่คุณและเขาไม่มีกันและกัน นะคะจะทนกันได้ไหมอะไรประมาณนี้ นะคะเพราะฉะนั้นพลังงานส่วนใหญ่คือเป็นประมาณนี้ บางคู่บางคนก็โอเคอาจจะเป็นครอบครัวกันอยู่นั่นแหละแต่ข้างในใจลึกๆมันก็มีความรู้สึกร้อนระอุอยู่เช่นกันมันเป็นความรักที่ผูกพันแต่ในขณะเดียวกันก็อยากจบอยากเลิกเพราะ ใครคนใดคนหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมไม่ได้ดูแลกันเหมือนเดิมอะนะคะไม่ได้ถนอมความรู้สึกกันเหมือนเดิมรู้สึกอ้างว้างเหน็บหนาวเดียวดายนะคะรู้สึกเปล่าเปลี่ยวหัวใจอะมีก็เหมือนไม่มีอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยคือพลังงานโดยรวมนะคะต้องบอกว่าพลังงานโดยรวมแต่พลังงานอื่นๆที่ไม่มีตามนี้ก็สามารถดูได้นะ ทีนี้เรามาดูการอัปเดต อาการของเขาความคิดความรู้สึกของเขากันนะคะว่า ความคิดความรู้สึกอากัปกิริยาอาการเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ที่มีต่อคุณนะคะ เดทมาเหมือนเดิมแต่ไพ่เดทใบนี้เป็นไพ่ที่แบบ อยากจะกลับมาไม่อยากจบ ไพ่ Magician นะคะเนี่ยเขากำลังหาทางจะทำยังไงถึงจะกลับมาคิดอีกแล้วเห็นไหม ใช้ความคิดเยอะมาก10ไม้เท้า นะคะควีนถือเหรียญเพราะเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ นะ Knight of Swords คนคนนี้ยังคงเห็น ความงดงามในตัวคุณนะ Wheel of Fortune เนี่ย คุณและเขาถ้าคุณมีปัญหากันอยู่แน่นอนว่ามีโอกาสสูงมากที่เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์เห็นไหมคะ Knight ถือถ้วย Temperance นะคะคือการเปลี่ยนแปลงคือ Infinity ที่คุณกับเขามันยังไม่มีวันสิ้นสุดอะ ยังคงเป็นเหมือนกับว่า8ไม้เท้าเนี่ยเขาอยากติดต่อเขากำลังหาทางอยากที่จะติดต่อสื่อสารคุณเห็นไหม ไม้เท้าพุ่งออกไปนอกกระจกแล้วเห็นไหมคะเหมือนเร็วๆนี้คุณกำลังจะได้รับการติดต่อจากคนคนนี้นะคะคุณเตรียมตัวรอได้เลยนะ อ่ะไพ่ใต้สำรับดูเอาละกันนะคะ คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด คุณดูสิ เห็นไหมถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่บางคนตกไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น toxic relationship ก็เถอะ หรือมีบุคคลอื่น หรือเป็นรักทางเลือกหรืออะไรก็ตามแต่นะ ไม่ว่าจะสถานการณ์ใดอะที่ทำให้คุณทั้งคู่เกิดปัญหา หยุดชะงักหรือเลิกกันไป หย่าร้างกันไป จบกันไป เลิกกันไป หรือเงียบหายกันไปอะที่กำลังอยู่ในจุดของการตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงนะคะ คนคนนี้เขากำลังจะติดต่อมาหาคุณนะคะ เขากำลังจะกลับมาในความสัมพันธ์ เขากำลังจะกลับมาทำให้ทุกอย่างนะคะ มันดีขึ้น มันกำลังจะมีการพัฒนา จะมีการดึงดูดกันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คุณกับเขามีแรงดึงดูด มี attraction มี passion กันมากๆ ไม่ว่าคุณกับเขาจะกลับมาแล้ว รูปแบบสถานะความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ แต่ให้คุณดูไว้เลยว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เขากำลังคิดหาทาง เขากำลังรอเวลานะคะ คุณยังคงเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาเขา คุณยังคงงดงามเสมอในจิตใจเขา ในความรู้สึกนึกคิดเขา ถึงแม้ว่าเขาอาจจะปล่อยคุณเหมือนกับลอยแพคุณหรือเทคุณ หรืออาจจะหายไปจากชีวิตคุณในช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือในสถานการณ์ปัจจุบันคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบยินดียินร้ายในการที่เขาจะมีคุณน่ะนะคะ แต่จริงๆแล้วคนคนนี้เขากำลังจะพยายามมาเอาถ้วยเนี้ยนะคะ ความรักครั้งเนี้ยกลับไปเหมือนกับว่าไปมีกันและกันอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่ง คุณกับเขาผูกพันกันด้วยจิตวิญญาณผูกพันกันด้วยโชคชะตานะคะ เป็นทั้งคู่กรรม เป็นทั้งคู่บุญ <laughs> มีทั้งบุญมีทั้งกรรมน่ะนะคะ ยังเลิกกันก็เลิกกันไม่ได้ ยังตัดกันไม่ขาด ในความรู้สึกนึกคิดก็ยังคงมีความรู้สึกแบบ คุณคือแสงสี คุณคือความสุข คุณคือเหมือนกับคนที่ไปจุดประกายความสุขให้กับเขาอยู่ตลอดเวลา คนคนนี้พยายามที่จะแบบไม่คิดเรื่องคุณแต่ปล่อยวางไม่ได้เลยนะ ทั้งเดวิล ทั้งคุณดูสิบไม้เท้าสิ คือคิดจุดประกายความคิดจะทำยังไงถึงจะหาทางที่จะกลับมาในชีวิตคุณ หรือจะหาทางทำยังไงทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นกว่าเดิม หรือมันพัฒนาขึ้นไปสู่จุดที่มันยั่งยืนได้มากกว่านี้ เขาพยายามหาทางนะ เห็นไหมคะเนี่ย คนคนนี้ถึงแม้ว่าการกระทำของเขาอาจจะสวนทางกับความรู้สึก แต่ให้คุณดูไว้เลยว่า ในใจลึกๆเขา ในความรู้สึกนึกคิดเขานะคะ เขายังไม่สามารถลืมคุณได้ และเขายังไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้แน่นอน หากใครที่คุณเลิกกันไปแล้ว คุณจะได้กลับมาในความสัมพันธ์ หากใครที่กำลังอยู่ในจุดของทางแยกที่เขากำลังตัดสินใจ คุณกำลังตัดสินใจว่าจะเอายังไง จะไปต่อ จะพอแค่นี้ ท้ายที่สุดคนคนนี้ตัดสินใจที่จะไปต่อเดินหน้ากับคุณ ส่วนใครที่คุณมีปัญหากันอยู่เงียบกันไป นิ่งกันไป นะคะ ไม่มีคำตอบไม่ชัดเจน คนคนนี้ก็ยังคงดึงคุณเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาอยู่ดีอะค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้น อาการของเขาตอนนี้คุณดูสิ คิดจนเครียดอะ แต่ในความคิดเขาคือมันไม่ได้รู้สึกเหนื่อยหนักหรอกค่ะ แต่หาทางออกว่าจะทำยังไงถึงจะ balance ความสัมพันธ์เนี่ย เห็นไหมคะ Temperance เขากำลังพยายาม balance ความคิด balance ความรู้สึก balance ความสัมพันธ์นะคะ ที่จะทำยังไงที่จะปรับสมดุลให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมาดีดังเดิมได้เหมือนเดิมอะ แล้วไพ่ Death ไปเนี่ยคือคุณทั้งคู่ยังคงบางคนก็มีความรุ่มร้อน บางคนยังมีความแบบ ยังมีความรู้สึกคุกรุ่นอยู่ในใจ หรือมีความโกรธเกรี้ยวอยู่ในใจ แต่ในขณะเดียวกันในความโกรธ ในความแค้น ในความแบบเกรี้ยวกราดของคุณทั้งคู่ ในความร้อนอกร้อนใจของคุณทั้งคู่อะ มันก็ยังมีความผูกพัน มีความรักให้กันและกันอยู่ คือต่างคนต่างยังตัดกันไม่ขาดอะค่ะ ต่อให้การแสดงออกมาจะเป็นแบบไหนก็ตามแต่ นะคะ ในใจเขาก็รุ่มร้อน อยากที่จะทำยังไงถึงจะหาทางออกในความสัมพันธ์นี้ได้ ใจคุณก็รุ่มร้อนจะทำยังไง คุณจะให้โอกาสเขาดี คุณก็ตัดใจจากเขาไม่ได้ คือความรู้สึกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่แหละ คือความรู้สึกที่เขากำลังอยากที่จะหาทางในการที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันดีมากขึ้น สมบูรณ์แบบมากขึ้น แต่มันอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์แบบในรูปแบบที่คุณต้องการแบบ 100% แต่ขอให้คุณจงเชื่อมั่นว่า Destiny นะคะ โชคชะตากำลังจะนำพาคุณทั้งคู่ พากันจูงมือกันจับมือกันไปสู่ความฝัน ไปสู่อนาคตที่พัฒนาได้ขึ้นเรื่อยๆ up level ขึ้นเรื่อยๆ คือต้องบอกก่อนว่า ความสัมพันธ์เนี้ยต่างคนต่างต้องให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะ เพราะมันเป็น Devil ไง Devil เป็นใต้สำรับ คือมันก็ยังมีเรื่องราว Toxic Relationship มีปัญหาอยู่นั่นแหละ แต่ปัญหามันจะถูกคลี่คลายได้ นะคะ ปัญหามันจะสามารถคลี่คลายไปสู่ทิศทางที่ดีกว่าเดิมได้อย่างแน่นอนนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle กันนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ก๊อฟลืมหยิบแป๊บหนึ่งนะคะ โทษทีนะคะ เตรียมอุปกรณ์ไม่พร้อมวันนี้ อ่ะ มาดูไพ่ Oracle กันนะ This could be the one นะคะ Deception นะ Worth waiting for นะคะ และ to love อ่ะ เนี่ย คุณกับเขามันเป็นในเรื่องของ destiny มันเป็นในเรื่องของโชคชะตา มันเป็นในเรื่องของบุญกรรมทำกันมาเนาะ นะคะ ตัดกันค่อนข้างยาก นะ บางคนก็มาเป็นคู่บุญ บางคนก็มาเป็นคู่กรรม แต่ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นพลังงานรวมนะ มันเป็นพลังงานรวม เป็นบางคู่บางคนเท่านั้นที่มีพลังงานเป็น to love กัน นะคะ Ask for help from other นะคะ A year from now ค่ะ Take action นะคะ Yes นะ คนคนนี้ความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะสามารถที่จะดีขึ้นหรือพัฒนาขึ้น หรือมีโอกาสที่จะกลับมาดังเดิมได้หรือดีขึ้นกว่าเดิมได้ก็ค่อนข้างที่ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะ มันอาจจะยังไม่ได้ดีขึ้นภายในพริบตา แต่ให้คุณจงเชื่อมั่นว่าท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างมันคุ้มค่ากับการรอคอย มันคุ้มค่ากับการที่คุณแบบ พยายามอดทนอะไรประมาณเนี้ย ลงทุนลงแรงไป แต่ณเวลาเนี้ยสิ่งสำคัญเลยให้คุณนะกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนเนาะ กลับมาคุณไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปนั่งจดจ่อรอแต่เขาว่าเมื่อไรเมื่อไรเมื่อไรคุณยิ่งรอคุณยิ่งได้เขามาช้า คุณยิ่งสมหวังในความรักค่อนข้างช้า เพราะอะไรรู้ไหมคะ พลังงานคุณมัวแต่ไปหมกมุ่นอยู่กับเขาจนมากเกินไปอะ สิ่งสำคัญคุณจะต้องกลับมาอยู่มาดูแลใจตัวเอง มาอยู่กับตัวเองสร้างความสุข ให้เวลามันเดินไปตาม perfect timing เมื่อนั้นคนคนนี้ นะคะ เขาจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะ แล้วก็สามารถที่จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นคนที่ใช่ของกันและกันได้อีก ถ้าคุณมีพลังงานเป็นคู่กันในที่นี้ที่เข้ามาชม ยังไงเสียแล้ว คุณกับเขาก็ตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาด ถ้าคุณเป็นคู่กันนะ ต้องบอกก่อน ถ้าคุณมีพลังงานเป็น to love แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ย บางคนโอเคอาจจะมาดู random ก๊อฟเนี่ย เป็นพลังงานเป็นไพ่ to love ขึ้นมาส่วนใหญ่เลย ก็เปิดก็จะเจอแต่ soulmate past life to love แต่พอเวลาไปเช็คดวงส่วนตัวบางคนก็ไม่ได้เป็นคู่กันก็มีนะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานเนี้ยก๊อฟก็ขอส่งมอบให้กับทุกๆคนละกัน แต่ว่าให้คุณอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด อยู่กับความเป็นจริงให้มากที่สุด และ อยู่กับตัวเอง รักตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเองให้มากที่สุด คิดแค่เพียงว่าถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กัน ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไร วันหนึ่งโชคชะตาจักรวาลก็เหวี่ยงคุณกลับมาเจอกันเองนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทางใครทางมัน เพื่อไปเจอคนที่ใช่ของตัวเองเท่านั้นเอง นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ มาดูไพ่ Oracle เขาอยากบอกอะไร คุณพร้อมจะจับมือฝ่าฟันอุปสรรคไปกับฉันไหม ความผิดพลาดในวันนั้นคือความเสียใจในวันนี้ ฉันอาจดูเหมือนคนเย็นชาแต่ในใจส่วนลึกฉันรักคุณนะคะ ทุกสิ่งที่เธอให้มาฉันจะเก็บรักษาด้วยหัวใจของฉันนะคะ เคยคิดว่าอยู่คนเดียวได้สบายๆแต่วันนี้ฉันรู้แล้ว ขาดเธอไม่ได้จริงๆ ทุกครั้งที่ฉันขอพรฉันขอให้เธอคือคู่แท้ของฉัน อยากให้เราค่อยๆพูดจากันไม่ชอบการทะเลาะ ฉันเครียดท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ ฉันขอเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้ชีวิตก่อนนะ คุณคือคนที่มีค่าเสมอในสายตาฉัน เห็นไหมคะ คุณยังคงเป็นคนที่เขาแบบมองเห็นคุณค่า ขอโทษที่ฉันไม่สามารถรักษาความรักครั้งนี้ไว้ได้ และฉันยังคงรักและซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจต่อคุณเสมอ นี่ก็คือประโยคที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ก็ไม่ว่าผลสรุปจะออกมายังไงก็ตามแต่มันเป็นเรื่องของอนาคต แต่สิ่งสำคัญให้คุณอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขกับตัวเองให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ให้คุณเอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อน เอาความสุขตัวเองรักตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งก่อนเนาะ คุณอย่ารักเขามากกว่าตัวคุณเองอะให้คุณรักตัวคุณเองให้มากกว่านะคะ เพราะถ้าตราบใดคุณยังรักตัวคุณไม่เป็น คุณอย่าคาดหวังให้คนอื่นมารักคุณ คุณต้องรักตัวเองให้เป็น แล้วคุณต้องเห็นคุณค่าในตัวเองให้ได้นะคะ ถ้าตราบใดคุณยังคงเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ เพราะฉะนั้นคนอื่นก็ยังไม่สามารถเห็นคุณค่าในตัวคุณได้เช่นกัน รักตัวเองมากๆนะคะ แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเองแม้แต่กระทั่งความรักของคนคนนี้ หรือคนที่มีพลังงานเป็นคู่แท้ของคุณก็ตาม คุณจะดึงดูดเขาเหล่านั้นกลับมาในชีวิตคุณได้แน่นอน ประมาณนี้นะคะ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กอบด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ